สวัสดีครับ นี้เราจะไปดูพี่ตั๊กแตนชลดากันนะครับผม มาที่กาชาด
เราไม่ได้บอกว่ารางวัลเป็นสีไหน แต่ทุกสีมีรางวัล
ไว้
ทุกไว้ค่ะคุณแม่
แต่รางวัลจะอยู่สีไหน อาจจะอยู่สีทอง
เราจะไปดูพี่ตั๊กแตนชลดานะครับ
ส้มเหลือง เอ้ย มันมีเขียวเหลืองด้วยนะ
เขียวชมพูก็มีค่ะคุณแม่ มีทุกสีค่ะ
เออ
ตอนแรกจะแจกเซรั่มปากเกร็ด กลัวซ้ำเซรั่มนารา
อ้าว
เขาทำก่อน เขาทำก่อนคุณแม่
ค่ะ นะคะ ทุกคนค่ะ 200 บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่ซื้อบัตรกาชาด 200 บาทได้ถ่ายรูปคู่กับตั๊กแตนในเวลานี้เลย คุณพี่รับไหมคะ บัตรกาชาดนะคะ เราช่วยกาชาด กาชาดช่วยเรา แม่ค้าขายปลาหมึกย่างนะคะ รับไหมคะ
200 ค่ะคุณแม่ สุดพิเศษค่ะ แล้วโปรโมทชื่อร้านค่ะ ร้านกิจหมึกย่างซอสค่ะคุณแม่ค่ะ 200 บาทเท่านั้น ปิดแล้วค่ะคุณแม่ค่ะ
ปิดแล้วเหรอ ขอให้ขายดิบขายดีทุกวันนะคะ ขอให้ขายดีเป็นเทน้ำเทท่านะคะ แสดงว่า
นี่คือ
ขายหมดแบบนี้ต้องอร่อยแน่นอน
ถูกต้องค่ะ แสดงว่าทุกท่านยังคิดว่า
มาที่กาชาดปากเกร็ดนะครับ
อ้าว
หนูขอตะครุบได้ครับคุณแม่ ตะครุบได้ไหม
โอ้ย เปิดเพลงเร็วมาหน่อยค่ะ เปิดเพลงเร็วมาหน่อย ดิฉันไม่ร้องค่ะวันนี้ แต่ดิฉันจะเต้นให้ดู
เอาดีเจครับ ขอเพลงเร็วให้พี่ตั๊กแตน
หน่อย ไป 200 บาทเท่านั้นนะคะ แฟนๆจ๋า ซื้อบัตรกาชาดนะคะ วันนี้
คนเยอะนะทุกคน
รูปคู่กับตั๊กแตน คุณพี่รับไหมคะ บัตรกาชาดค่ะคุณพี่ขา 200 บาท ได้ถ่ายรูปกับตั๊กแตนทันที แล้วก็ได้เลือกกระเป๋าได้เลยนะคะ 200 บาทเท่านั้นนะคะ มีไหม โอ้ย เปิดเพลงซิ่งมาเลย เสียงกองเชียร์หน่อยค่ะ
เสียงกองเชียร์ค่ะ เสียงกองเชียร์
กองเชียร์ก็บอกแล้ว 200 บาท
คุณพี่ 200 บาท
มาแล้วจ้าคุณพี่ขา 200 บาท ไม่เป็นไร พี่เขาเกรงใจ พี่เขาถ่าย พี่เขาสวยกว่า กลัวความสวยมากลบตั๊กแตน
กลัวกลบนะคะ กลัวกลบ กลัวคุณแม่กลบเหรอคะ
กลัวตั๊กแตนกลบ
กลัวคุณแม่ 500 ใครคะ
ใครคะ
พี่ 500 ใครไหนคะ
โอ้ my god
มาค่ะคุณแม่
อ้าว เปลี่ยนใจมาถ่ายเหรอคะ
เปลี่ยนใจเหรอคะ มาถ่ายไหมคะ
เอามาเลยค่ะ
200 มาอีกแล้วค่ะทุกท่านคะ เรียนเชิญด้านนี้เลยค่ะ
ใหญ่นะคะ ขอให้ได้รางวัลใหญ่นะคะ มาแล้ว มาแล้ว ตั้งแต่เออ เอไอเอค่ะ สวัสดีคุณพี่ขา มาแล้ว 200 บาท
สวัสดี
สวัสดี 500 บาทมาเลย 500 บาท อันนี้เป็นไง เป็นไง
เดี๋ยวขอ
เลือกมาแล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ นี่ถึงแม้ว่าไม่ได้รางวัลใหญ่ แต่ไม่ได้รางวัลเปล่า
เราจะไปหามาดามต่อนะครับ
ถามว่าไม่หรือเปล่านะคะ เออ โอเค
มีอีกไหมคะ สตาร์ทที่ 200 บาทนะคะ ซื้อบัตรกาชาดนะคะ เพื่อลุ้นรางวัลใหญ่ๆตรงนี้นะคะ
อะไรออกคะคุณพี่ขา
200 สวัสดีค่ะ
ว้าว มาดามมีลูกค้าด้วยนะทุกคน
ไปค่ะ พี่ตั๊กแตนตัวจริงเสียงจริงนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ